รายชื่อสมาชิกในกลุ่ม นางสาวปรารถนา จันทร์ฉาย นางสาวธารดา สาสอง นางสาวอนิสรา มหานาม นางสาววันวิสา ถาวิเศษ นางสาวศศิธร เมืองสน นายกำพล รภากุล นายภูวดล นิลหา วิชาการจัดระเบียบสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ รหัสวิชา หกสองสองศูนย์สอง หกสองสองศูนย์แปด เรื่อง โครงสร้างและหน้าที่ของ ซี พี ยู เสนออาจารย์วีรวิทย์ เลิศรัตนธำรงกุล โครงสร้างและหน้าที่ของ ซี พี ยู โครงสร้างภายใน ซี พี ยู ซี พี ยู จะทำตามคำสั่งที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไป ซึ่งคำสั่งดังกล่าวจะถูกเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก ดังนั้น ซี พี ยู จึงต้องทำงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดึง ดึงคำสั่งเข้ามา คือการที่ ซี พี ยู อ่านคำสั่งมาจากหน่วยความจำหลักเข้ามาเก็บไว้ภายในตัว ซี พี ยู สอง แปลความหมายของคำสั่ง คำสั่งจะถูกแปลความหมายเพื่อจะได้ทราบว่าคำสั่งนั้นต้องการให้ทำงานอย่างไร สาม ดึงข้อมูล การประมวลผลคำสั่งเครื่องหนึ่งคำสั่งอาจจำเป็นต้องอ่านข้อมูลจากหน่วยความจำหลักหรืออุปกรณ์ ไอ โอ เข้ามาด้วย สี่ ประมวลผลข้อมูล การประมวลผลคำสั่งอาจเกี่ยวข้องกับการทำงานทางคณิตศาสตร์หรือตรรกะ ห้า การบันทึกข้อมูล ผลผลการประมวลผลข้อมูลอาจต้องการให้บันทึกผลลัพธ์ที่ได้ไว้ในหน่วยความจำหลักหรืออุปกรณ์ ไอ โอ การจัดองค์ประกอบของรีจิสเตอร์ภายใน ซี พี ยู การแบ่งกลุ่มรีจิสเตอร์อาจจะแบ่งได้หลายวิธี สำหรับในบทนี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง รีจิสเตอร์ที่ผู้ใช้มองเห็นได้ รีจิสเตอร์ในกลุ่มนี้อนุญาตให้คำสั่งในโปรแกรมสามารถลดการอ้างอิงข้อมูลในหน่วยความจำหลัก โดยนำรีจิสเตอร์มาใช้งานแทน สอง รีจิสเตอร์สำหรับการควบคุมและรายงานสถานะการทำงาน รีจิสเตอร์ในกลุ่มนี้ถูกนำไปใช้โดยหน่วยควบคุมเพื่อควบคุมการทำงานของ ซี พี ยู และถูกใช้โดยคำสั่งพิเศษของระบบปฏิบัติการ ในการควบคุมการประมวลผลของโปรแกรม รีจิสเตอร์ควบคุมและแสดงสถานะ เป็นกลุ่มรีจิสเตอร์ที่ส่วนใหญ่จะไม่ยินยอมให้ผู้ใช้มองเห็น บางส่วนอาจยินยอมให้ใช้คำสั่งเครื่องในการประมวลผลได้ แต่ต้องการทำในฐานะของระบบปฏิบัติการเท่านั้น ซี พี ยู จึง ซี พี ยู แต่ละรุ่นจะมีการจัดองค์ประกอบของรีจิสเตอร์แตกต่างกัน ส่วนใหญ่จะแบ่งรีจิสเตอร์สำหรับควบคุมและแสดงสถานะออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง พี ซี เป็นรีจิสเตอร์ที่เก็บอยู่ที่เก็บที่อยู่ของคำสั่งที่จะประมวลผลในลำดับต่อไป สอง ไอ อาร์ เป็นรีจิสเตอร์ที่เก็บคำสั่งเครื่องที่ถูกอ่านจากหน่วยความจำหลักมาเก็บ เอ็ม เอ อาร์ ใช้เก็บตำแหน่งที่อ้างอิงในหน่วยความจำหลัก เอ็ม บี อาร์ ใช้เก็บข้อมูลขนาดหนึ่งเวิร์ดล่าสุดที่ถูกอ่านเข้ามาใน ซี พี ยู หรือใช้เก็บข้อมูลเพื่อเตรียมบันทึกลงในหน่วยความจำหลัก โดยทั่วไป ซี พี ยู จะปรับปรุงค่าในรีจิสเตอร์ พี ซี ทันทีภายหลังจากที่ได้อ่านคำสั่งเข้ามา เพื่อให้รีจิสเตอร์ พี ซี นี้ชี้ตำแหน่งคำสั่งที่ถูกอ่านเข้ามาในลำดับต่อไปเสมอ คำสั่งประเภท Branch หรือ Skip ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในค่าในรีจิสเตอร์นี้ได้ คำสั่งที่ถูกอ่านเข้ามาจะถูกนำไปเก็บไว้ที่รีจิสเตอร์ ไอ อาร์ ซึ่งจะถูกวิเคราะห์และรหัสดำเนินงาน และตัวกำหนดค่าตัวถูกกระทำ
การจัดการของโปรเซสเซอร์ Processor Organization งานที่โปรเซสเซอร์ต้องการทำก็คือ Fetch Instruction ซี พี ยู จะต้องอ่านคำสั่ง Interpret Instruction คำสั่งที่อ่านมาจะถูกดีโค้ดหรือแปลว่าจะทำอะไร Fetch Data อ่านข้อมูลจากหน่วยความจำหรือ ไอ โอ Module เพื่อใช้ในการ execute คำสั่ง Process Data ต้องการทำงานของ เอ แอล ยู เช่น การทำบวกลบคูณหารหรือการเปรียบเทียบทางลอจิกต่างๆ Write Data ผลจากการ execute จะจะต้องบันทึกไว้ที่หน่วยความจำหรือ ไอ โอ Module พิจารณาจาก ซี พี ยู และ System Bus เราคงจำกันได้ว่าส่วนประกอบหลักของ ซี พี ยู หรือ เอ แอล ยู ซี ยู และ Register โดย เอ แอล ยู จะทำงานด้านการประมวลผล ซี ยู ทำหน้าที่การควบคุมเคลื่อนไหวของข้อมูลและคำสั่งที่จะเข้าหรือออก ซี พี ยู นอกจากนี้ใน ซี พี ยู ยังต้องการหน่วยความจำภายในสำหรับที่จะเก็บพักพักข้อมูลชั่วคราว จะเห็นว่า ซี พี ยู จะเชื่อมต่อกับระบบภายนอกโดย System Bus ต่างๆ และภายใน ซี พี ยู เองก็จะติดต่อกันด้วย Internal ซี พี ยู Bus เช่นกัน พิจารณารูปที่แสดงองค์ประกอบภายใน ซี พี ยู เส้นทางการเคลื่อนย้ายข้อมูลและเส้นทางการควบคุมของลอจิกจะถูกกำหนดขึ้น รวมไปถึงส่วนที่เรียกว่า Internal ซี พี ยู Bus ซึ่งจำเป็นสำหรับการ Transfer สำหรับ ข้อมูลระหว่าง Register และ เอ แอล ยู การจัดการของ Register หรือ Register Organization ภายใน ซี พี ยู นั้นจะมีกลุ่มของ Register ที่แบ่งประเภทตามการทำงานดังนี้ คือ User Visible Register เป็น Register ที่โปรแกรมเมอร์รับรู้และนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษาเครื่องหรือภาษา Assembly ได้ Control and Status Register เป็น Register ที่ถูกใช้โดย ซี ยู เพื่อควบคุมการทำงานของ ซี พี ยู และกำหนดสิทธิในการควบคุมของ ซี พี ยู ในที่นี้เราจะพิจารณาถึง Control และ Status Register ซึ่งเป็น Register ที่ผู้เขียนโปรแกรมทั่วไปไม่สามารถจะใช้ได้ มันจะถูกใช้โดยคำสั่งของเครื่องซึ่งจะถูก execute ในขั้นตอนการทำงานของระบบปฏิบัติการเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในเครื่องที่แตกต่างกันก็จะมีการจัดการ Register ที่แตกต่างกันด้วย อย่างไรก็ดี เราสามารถแบ่งประเภทของ Register ออกเป็น สี่ Register ที่จำเป็นสำหรับการ execute คำสั่งดังนี้ Program Counter P หรือ พี ซี เก็บ address ของคำสั่งที่จะถูก fetch ต่อไป Instruction Register หรือ ไอ อาร์ เก็บคำสั่งที่ถูก fetch มา Memory Address Register หรือ เอ็ม เอ อาร์ เก็บตำแหน่งหรือ address ของหน่วยความจำ Memory Buffer Register หรือ เอ็ม บี อาร์ เก็บข้อมูลที่จะเขียนลงหน่วยความจำ หรือข้อมูลที่จะอ่านออกมาจากหน่วยความจำ The Instruction Cycle การทำงานหลักๆของ Instruction Cycle นั้นจะมีอยู่ สาม ส่วนคือ Fetch คือการอ่านคำสั่งถัดไปจากหน่วยความจำเข้ามาใน ซี พี ยู Execute แปลความหมายของ โอ พี Code และทำงานตาม Operation ที่กำหนด Interrupt ถ้ายินยอมให้การ Interrupt และการเกิด Interrupt ขึ้น จะต้องเก็บสถานะต่างๆของ Process ปัจจุบันไว้และบริการให้ Interrupt ทิศทางการไหลของข้อมูล Data Flow ในขณะวงจรการ Fetch หรือ Fetch Cycle ทำงานคำสั่งจะถูกอ่านจากหน่วยความจำ พี ซี จะเก็บ address ของคำสั่งถัดไปที่จะถูก fetch หรือ address นี้จะถูกย้ายไปที่ เอ็ม เอ อาร์ และวางมันไปบน address bus ซี ยู จะ request การอ่านข้อมูลกับหน่วยความจำและหน่วยความจำจะวางข้อมูลที่ต้องการลงบน Data Bus และ M B R จากนั้นมันจะถูกย้ายไปที่ I R ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่ P C จะถูกเพิ่มค่าขึ้นหนึ่งเพื่อเตรียม address ถัดไปที่จะ fetch นั้นเอง พิจารณารูป Data Flow Fetch Cycle ประกอบ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการ Fetch C U จะตรวจสอบข้อมูลหรือหน่วยความที่อยู่ใน I R ว่ามีการใช้ตัวแปรที่มีการอ้างถึงแบบใด มี addressing mode แบบไหน ถ้าหากว่ามีการอ้างถึงแบบ indirect addressing จะต้องมีการเรียก indirect cycle มาทำงาน พิจารณารูปภาพประกอบ bit ขวาสุด N bit ของ M B R ซึ่งระบุ address ที่อ้างถึงจะถูก transfer ไปที่ M A R จากนั้น C U ก็จะ request หน่วยความจำเพื่อขอข้อมูลและเอา address ของ operand นั้นมาไว้ที่ M B R ถ้าเกิดกรณีของการ interrupt ข้อมูลหรือเนื้อความที่อยู่ใน P C ขณะนั้นจะถูกเก็บไว้ในที่ C P U สามารถจะเรียกกลับมาได้หลังเสร็จสิ้นการ interrupt แล้วนั่นก็คือมันจะย้ายไปเก็บไว้ที่ M B R เพื่อที่จะเขียนลงไปในหน่วยความจำ C U จะทำหน้าที่ในการโหลดหน่วยความจำส่วนที่ถูกจองไว้สำหรับการ interrupt เข้ามาใน M A R เช่น ถ้าเป็นลักษณะของ stack pointer address ของ interrupt routine จะถูกโหลดเข้าไปใน P C ทำให้ instruction cycle ถัดไปจะเริ่มขึ้นด้วยการ fetch คำสั่งใน address ที่ระบุโดยเฉพาะการ interrupt รูปแสดง Data Flow Fetch Cycle Super Scalar คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Super Scalar กันบ้าง ถ้า Pipeline นั้นคือการทำงานให้แต่ละคำสั่งนั้นคาบเดี่ยวคาบเกี่ยวกันหรือ overlap คือสามารถรับคำสั่งถัดไปได้ในขณะที่กำลังทำงานในคำสั่งใด ๆ อยู่ Super Scalar นั้นก็คือจะทำงานพร้อมๆกันไปเลยหลาย ๆ คำสั่ง ซึ่งจะนำเอา pipeline หลายๆ pipeline มาทำงานขนานกันไปดังรูป สรุปความง่ายๆก็คือ ซี พี ยู ใดๆที่มีการ pipeline มากกว่าหนึ่ง pipeline ใน ซี พี ยู นั้นๆจะเรียก ซี พี ยู นั้นๆว่า ซี พี ยู แบบ Superscalar สถาปัตยกรรมแบบ Superscalar นั้นได้ถูกนำมาใช้บน ซี ไอ เอส ซี เป็นครั้งแรกกับ Intel Pentium Classic ซึ่งมี pipeline อยู่สอง pipeline กล่าวคือสามารถทำงานสองคำสั่งได้พร้อมๆกันแบบอัตโนมัติ เมื่อรับคำสั่งจากโปรแกรมใดๆมาแล้ว ก็จะทำการแยกคำสั่งนั้นๆ ไปให้กับ pipeline ทั้งคู่ ซึ่งเรียกว่า U pipeline และ V pipeline ถึงแม้ว่าจะแยกคำสั่งออกได้ไม่ทั้งหมด เพราะยังมีการรอค่าหรือมีความเชื่อมโยงภายในของโปรแกรมอยู่ แต่มันก็จะพยายามแยกออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ Out of Order Execution จากเรื่องของ Pipeline และ Superscalar ในหัวข้อที่แล้วทั้งสองวิธีนั้น ก็ทำให้เราใช้ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ได้สูงขึ้น แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเมื่อนำมาใช้กับทั้งสองระบบ สองกระบวนการนี้แล้ว ก็จะทำให้ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก จนแทบจะเรียกได้ว่า Peak Performance ประสิทธิภาพขั้นสูงของ ซี พี ยู เลยทีเดียว ซึ่งวิธีนั้นก็คือ Out of Order Execution หรือการประมวลผลแบบไม่เรียงลำดับขั้นการทำงาน pipeline นั้น ใช้ โอ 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 ควบคู่ไปด้วย ก็จะช่วยลดช่วงของการรอคอยทั้งรอค่าและรอ Register ในการประมวลผล ซึ่งก็ช่วยให้เข้าใกล้กับ Peak Performance เข้าไปอีก พิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ A เท่ากับ ห้า B เท่ากับ สี่ C เท่ากับ A บวก B D เท่ากับ สาม จากชุดคำสั่งดังกล่าว ถ้าเรามองดูในการทำงานของมันในแบบ pipeline การทำงานแบบเป็นตามลำดับของมันเลย ซึ่งเรียกว่า in order execution จะได้ผลดังนี้ สถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์แบบ เอส ไอ เอ็ม ดี งานงานหนึ่ง ถ้าใช้คนงานช่วยกันหนึ่งคน ทำงานใช้เวลา หนึ่งร้อย หน่วยเวลา ถ้าหากว่ามีผู้ช่วยมาช่วยทำงานก็จะลดเวลาเหลือเพียง ห้าสิบ หน่วยเวลา แล้วถ้ามีคนมาช่วยกันถึง หนึ่งร้อย คน เวลาที่จะทำงานให้สำเร็จนั้นก็เหลือเพียงแค่หนึ่งหน่วยเวลา ทฤษฎีนี้เป็นไปได้หรือไม่ จะว่าเป็นไปได้ก็ใช่ เพราะหลาย ๆ คนช่วยกันทำงานก็จะสำเร็จเร็วขึ้น แต่จะว่าเป็นไปไม่ได้ก็เช่นกัน เพราะว่าการทำงานนั้นบางทีก็ต้องรอผลของอีกขั้นตอนหนึ่งก่อน เพื่อจะมาใช้ในขั้นตอนที่ทำงานต่อไป เพราะฉะนั้นให้หนึ่งร้อยคนทำก็อาจทำไม่สำเร็จได้ในเวลาเพียงหนึ่งหน่วยเวลา แนวความคิดนี้ก็ถูกนำมาพัฒนาในการทำงานของการประมวลผลของคอมพิวเตอร์เช่นกัน กล่าวคือ ถ้าหากว่าถ้าให้ ซี พี ยู ทำการประมวลผลแบบตามลำดับ คือทีละหนึ่งคำสั่ง เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลมาหนึ่งร้อยชุดก็จะใช้เวลาหนึ่งร้อยหน่วยเวลา แต่ถ้าหากเรามีหลาย ๆ ซี พี ยู มาช่วยกันทำงานล่ะ ก็น่าจะลดเวลาการทำงานให้เสร็จลงใช่ไหม คำตอบก็เหมือนกับการทำงานของคนข้างต้น ตัวอย่างเหล่านี้คือคอนเซปต์หรือแนวคิดของการทำงานหรือการประมวลผลแบบขนาน ซึ่งในคราวนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของสถาปัตยกรรมแบบ เอส ไอ เอ็ม ดี ซึ่งก็จัดเป็นประเภทการประมวลผลแบบขนานแบบหนึ่ง เอส เอ็ม ดี คืออะไร เอส เอ็ม ดี คือ Single Instruction Multi Multi Data Stream หรือกล่าวคือเป็นการประมวลผลแบบที่มีข้อมูลเข้ามาหลาย ๆ ชุด โดยใช้คำสั่งในการประมวลผลเพียงชุดคำสั่งเดียว และได้ผลลัพธ์ออกมาหลาย ๆ ผล เพราะมีหลายชุดข้อมูล พิจารณาจากรูป อาร์ ไอ เอส ซี วี เอส ซี ไอ เอส ซี อาร์ ไอ เอส ซี นั้นเป็นคำย่อมาจาก Reduced Instruction Set Computer ซึ่งก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีชุดคำสั่งเล็กน้อยๆและไม่ซับซ้อน โดยจะมีความหมายตรงกันข้ามกับ ซี ไอ เอส ซี หรือ Complex Instruction อาร์ ไอ เอส ซี วี เอส ซี ไอ เอส ซี อาร์ ไอ เอส ซี นั้นเป็นคำย่อมาจาก Reduced Instruction Set Computer ซึ่งก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีชุดคำสั่งน้อยๆและไม่ซับซ้อน โดยจะมีความหมายตรงกันข้ามกับ ซี ไอ เอส ซี หรือ Complex Instruction Set Computer ซึ่งจะชุดคำสั่งที่ซับซ้อนมากมาย การออกแบบสถาปัตยกรรมโปรเซสเซอร์แบบ อาร์ ไอ เอส ซี นั้นจะเน้นการลดจำนวนและความลดซับซ้อนของคำสั่งภายใน Instruction ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เป็นลักษณะการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ ไอ เอส ซี อันได้แก่ การจัดการเกี่ยวกับ Cache การทำ Pipeline Superscalar และอื่น ๆ การออกแบบสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ ไอ เอส ซี โดยทั่วไปจะมีกฎเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง คำสั่งต่อรอบสัญญาณนาฬิกา One instruction per cycle นั้นเป็นสิ่งแรกเลยที่จะนึกถึงในการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบ อาร์ ไอ เอส ซี โดยจะพยายามทำงานให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งรอบสัญญาณนาฬิกา หนึ่ง One clock cycle ซึ่งก็คือมีการใช้ pipeline มาช่วยในการทำงาน ดังนั้นการทำงานจริงๆอาจไม่ใช้ Cache คืออะไร และที่มาของ Cache Cache นั้นถ้าว่ากันตามหลักการมันก็คือหน่วยความจำชนิดหนึ่ง ซึ่งจะมีความเร็วในการเข้าถึงและการถ่ายโอนข้อมูลที่สูง โดยจะมีหน้าที่ในการเก็บพักข้อมูลที่มีการใช้งานบ่อยๆ เพื่อเวลาที่ ซี พี ยู ต้องการใช้ข้อมูลนั้นๆ จะได้ค้นหาได้เร็ว โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปค้นหาจากข้อมูลทั้งหมด เปรียบเทียบกันง่ายๆ ก็เหมือนกับการอ่านหนังสือแล้วเวลาที่เจอข้อความที่น่าสนใจ ก็ทำการจดบันทึกไว้ที่สมุด แล้วเมื่อเวลาต้องการอ่านข้อมูลนั้นๆ ก็สามารถค้นหาจากในสมุดจดได้ง่ายกว่าเปิดหาจากหนังสือทั้งเล่มแน่นอน ข้อมูลที่จดลงในสมุดนั้นมีขนาดน้อยกว่าในการอ่านหนังสือแน่ๆ คงไม่มีใครที่จะลอกข้อมูลทุกบรรทัดทุกหน้าของหนังสือลงในสมุดจดเป็นที่แน่แท้ ความสำคัญของ Cache ในแต่ละระดับ Cache ระดับหนึ่ง Level หนึ่ง Cache Cache ในระดับหนึ่งนั้นจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด และตำแหน่งของมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ซี พี ยู ที่สุด ทำให้ ซี พี ยู สามารถเข้าถึงได้รวดเร็วมาก ซึ่งโดยปกติแล้วขนาดของมันก็จะไม่ใหญ่นัก เช่น สำหรับ ซี พี ยู Intel Pentium ทู หรือ Intel Celeron จะมี แอล วัน Cache ขนาดเพียง สามสิบสอง กิโลไบต์ และบน เอ เอ็ม ดี เค หกสอง จะมีขนาด หกสิบสี่ กิโล bit กิโลไบต์ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีขนาดเพียงเล็กน้อย แต่ก็มีความสำคัญมาก ความสำคัญของ Cache ในแต่ละระดับ Cache ระดับหนึ่ง Level หนึ่ง Cache Cache ในระดับหนึ่งนั้น จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด และตำแหน่งของมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ซี พี ยู ที่สุด ทำให้ ซี พี ยู สามารถเข้าถึงได้เร็วรวดเร็วมาก ซึ่งโดยปกติแล้วขนาดของมันก็จะไม่ใหญ่นัก เช่น ซี พี ยู Intel Pentium ทู หรือ Intel Celeron จะมี แอล หนึ่ง Cache ขนาดเพียง สามสิบสอง กิโลไบต์ และบน เอ เอ็ม ดี เค หกสอง จะมีขนาด หกสิบสี่ กิโลไบต์ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีขนาดเพียงเล็กน้อย แต่ก็มีความสำคัญมาก Level หนึ่ง Cache นั้นจะมีการทำงานด้วยความเร็วที่เท่ากับ ซี พี ยู เลย เพราะคงเพราะฝังอยู่ใน ซี พี ยู และสำหรับที่ว่ายิ่งมี Cache มากๆ ก็จะยิ่งเร็วกว่าแน่นอนว่าคำกล่าวนี้เป็นจริง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดทุกกรณี เพราะว่ามีองค์ประกอบอื่นๆด้วย ดังจะเห็นได้ว่า แอล หนึ่ง Cache ของ Pentium ทู ซึ่งมีขนาดเพียง สามสิบสอง กิโลไบต์ แต่มีการเข้าถึงได้สี่ทิศทาง four-way associative ในขณะที่ เอ เอ็ม ดี เค หกสอง จะมี แอล หนึ่ง Cache ขนาด หกสิบสี่ กิโลไบต์ แต่มีการเข้าถึงเพียงสองทิศทาง two-way associative ซึ่งในกรณีของการเข้าถึงแบบสุ่มนั้น Intel จะทำได้เร็วกว่า เอ เอ็ม ดี Cache ระดับสอง Level ทู Cache ส่วนถัดมาในการค้นหาข้อมูลของ ซี พี ยู เมื่อค้นหาใน Cache ระดับหนึ่งไม่พบ ก็คือ Cache ระดับสอง ซึ่งขนาดของ Level ทู Cache นั้นก็จะต่างกันตามรุ่นและชนิดของ ซี พี ยู นั้นๆ Cache ระดับสอง Level ทู Cache ส่วนถัดมาในการค้นหาข้อมูลของ ซี พี ยู เมื่อค้นหาใน ซี พี ยู Cache ระดับหนึ่งไม่พบก็คือ Cache ระดับสอง ซึ่งขนาดของ Cache ระดับสองนั้นก็จะต่างกันตามรุ่นและชนิดของ ซี พี ยู นั้นๆ ซึ่งก็แน่นอนจะมีความเร็วแตกต่างกันไปด้วย Cache ระดับสาม Level ทรี Cache เอ เอ็ม ดี เค หกสาม นั้นมีจุดที่น่าสนใจมากๆ อย่างหนึ่ง นั่นก็คือ เค หกสาม นั้นจะมี Cache Level สอง ฝังอยู่ในชิป ซี พี ยู มาด้วย แต่ในขณะเดียวกันเมนบอร์ดที่ใช้สำหรับ เอ เอ็ม ดี เค หกสาม นั้นก็มี Cache มาให้ด้วย ทำให้มันมอง Cache บนเมนบอร์ดนั้นๆ เป็น Cache ระดับสาม Level ทรี Cache ถ้ากำหนดให้เวลาที่ใช้ในการอ่านข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เป็นดังนี้ T-body Cache ระดับหนึ่ง หนึ่ง หน่วยเวลาหรือ Unit Cache ระดับสอง สิบ หน่วยเวลา Cache ระดับสาม ขนาด ห้าหนึ่งสอง กิโลไบต์ หนึ่งร้อย หน่วยเวลา Cache ระดับสาม ขนาด หนึ่งศูนย์สองสี่ เค สองร้อย หน่วยเวลา Cache ระดับสาม ขนาด สองศูนย์สี่แปด เค สี่ร้อย หน่วยเวลา หน่วยความจำหลัก หนึ่งพัน หน่วยเวลา กลุ่มกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ